สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมานำ เสนอเทคนิควิธีการ เอ่อ เกี่ยวกับ วิธีการใช้งานเครื่องตัดหญ้านะครับ กรณีที่ น้ำมันหมดนะครับ ใช้น้ำมันจนหมดถังแล้วก็ สตาร์ทไม่ติดนะครับ นี้อ่า ก็คือ ข้อควรจำก็คือส่วนหนึ่งคือต้องพยายามอย่าปล่อยให้น้ำมันหมดถังนะครับ เป็นการดีที่สุด ถ้าว่าเหลือพอ เหลือพอใกล้จะหมดก็ควรจะเติม เติมนะครับ แล้วก็แต่ถ้าเกิดว่าใช้จนหมดถังนะครับ ลืมหรือเติมไม่ทันก็ให้ใช้วิธีการดังนี้นะครับ ก็คือ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ก็คือ ให้เรามา คันเร่งนะครับ เอามือเอามือหรือ อะไรก็ได้นะครับ ล็อกคันเร่งไว้นะครับ บิดเอ่อบีบให้สุดเลยนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะครับ ให้เอามือนะครับ มืออุด ตรงรูคาบูนี่นะครับ อุดให้สนิทเลยนะครับ ก็เปิดเปิดเปิดวาล์วตรงนี้นะครับ เปิดวาล์วลงนะครับ เปิดวาล์วลง จากนั้นก็เอามืออุดคาบูตรงรูคาบูตรงนี้นะครับ อุดไปเลยนะครับ อุดให้มิด แล้วก็ จากนั้นก็ ดึงนะครับ ดึงเชือกสตาร์ทคันเร่งนะครับ ดึงจนกระทั่ง มือที่เราเอาไปอุดรูคาบูเนี่ยนะครับ น้ำมันติดมือ มีน้ำมันติดที่มือแล้ว ก็ ทีนี้ก็ หลังจากนั้นก็คือพอมีน้ำมันติดที่มือที่ปลายนิ้วแล้ว ก็คือไม่ต้องอุดแล้วนะครับ แล้วก็ทำการสตาร์ทสัก สองสามสองสามครั้งนะครับ อ่ามันก็จะติดนะครับ โดยโดยวิธีการนี้ก็คือจะทำให้ ติดใช้งานได้ปกติ แต่ถ้าเกิด ทำอย่างที่ว่าแล้วไม่ติดนะครับ ก็ให้ลอง ให้ลองดูที่ หัวเทียนนะครับ หัวเทียน คือ ถ้าไม่ติดก็คือแสดงว่าจะเกิดจากหัวเทียนบอดนะครับ ต้องลอง อ่าเปิดหัวเทียน ออกมาดูนะครับ ว่าเลอะไหมอะไรไหม แล้วก็ ถ้า ถ้าเลอะก็แสดงว่าอาจจะเกิดจากหัวเทียนบอดก็ให้ลองเปลี่ยนหัวเทียนดูนะครับ และลองทำการสตาร์ท อีกครั้งหนึ่งตามวิธีการปกตินะครับ ไม่ใช่วิธีการที่บอก ไอ้ลักษณะเมื่อกี้นะครับ ก็คือสตาร์ทโดยวิธีการธรรมดาทั่วๆไปเลย มันก็จะติดใช้งานได้นะครับ ก็แต่ก็คือ ข้อควรระวังเลยก็คือ อย่าพยายามให้น้ำมันหมดถังนะครับ อย่าพยายามให้น้ำมันหมดถัง ก็ประมาณนั้นนะครับ ครับก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆตรงนี้ก็ ควรจะจำเอาไปไว้จำเอาไว้ใช้เลยนะครับ มันก็จะ ลดในเรื่องของปัญหาที่เกิด ขึ้นได้นะครับกรณี ก็คือ จะได้ใช้งานได้ ได้ต่อเนื่องนะครับผม อ่าส่วน